สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมมีข่าวสารอัปเดตจากทางฝั่งของ Honda Big Wing ที่จะมีการเตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งข้อมูลนี้ครับทางเพจของ Honda Big Bike ได้มีการปล่อย teaser ออกมาโดยตรงครับว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะมีการเปิดตัวรถใหม่ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าเคยมีอาการตึงมือไหม และใช้ภาพประกอบทางด้านหลังเป็นทางดินทางเขา ประเด็นที่สำคัญคือมันจะเป็นรถรุ่นอะไรกันแน่ โดยทางทีมงาน MotoRival เราก็คาดว่าเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นอกจาก All New X-ADV 750 ที่เปิดตัวครั้งแรกในโลกไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา เอาเป็นว่าจะใช่หรือไม่ยังไงเราก็ต้องมารอติดตามไปพร้อมๆกันครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านติดตามพวกเราไว้ด้วยใน YouTube นี้ ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขณะที่ตัว facebook.com/motorival ก็ฝากเข้าไปกดไลค์และติดตามให้ด้วยเป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ